สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันแต่เช้าเลยนะคะ ก็คลิปนี้ค่ะ แอดก็มีแนวทางดีๆนะคะ สถิติหวยที่ออกวันจันทร์ย้อนหลัง ยี่สิบ ปีด้วยกันนะคะ มาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆกันเช่นเคยเลย แล้วก็พร้อมเลขออกบ่อย แล้วก็เลขออกบ่อยแยกตามหลักด้วยนะคะ มาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆใช้เป็นแนวทาง งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นี้นะคะก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง ออกทั้งหมดสองครั้งภายใน ยี่สิบ ปี ก็จะมี ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด หก เจ็ด นะคะ ต่อมาค่ะ จะออกทั้งหมดอย่างละหนึ่งครั้งนะคะ ก็อันนี้สามารถแคปเก็บเป็นข้อมูลและแนวทางกันได้ สำหรับเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง ออกทั้งหมดหนึ่งครั้ง ต่อมาค่ะ จะเป็นแผ่นที่สองนะคะ ก็ออกทั้งหมดหนึ่งครั้งเหมือนกันเลยนะคะ ก็ภายใน ยี่สิบ ปีก็จะออกค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ ยังไงลองแคปเก็บเป็นข้อมูลและแนวทางกันได้เนาะ ต่อมาค่ะ เลขท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่ง ออกทั้งหมดห้าครั้งภายใน ยี่สิบ ปี ได้แก่เลขหกเจ็ดนะคะ ต่อมาค่ะ ออกทั้งหมดสามครั้ง ได้แก่เลขสี่สามกับสี่เจ็ดนะคะ ต่อมาออกทั้งหมดสองครั้ง ก็จะมีศูนย์ศูนย์ ศู ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สี่ สอง ห้า สาม สี่ ห้า ศูนย์ เจ็ด สอง แปด สาม แปด สี่ แล้วก็ แปด แปด นะคะ ต่อมาค่ะ ออกทั้งหมดหนึ่งครั้งนะคะ ก็ตัวเลขจะค่อนข้างเยอะนิดนึงเนาะ ยังไงลองแคปเก็บไปคำนวณกันได้นะคะ สำหรับ เอฟ ซี ที่ชื่นชอบสถิติหวยเนาะ ต่อมาค่ะ เมื่อเรานำมาแยกตามหลักนะคะ หลักร้อย เลขสี่ มาด้วยกันทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขหก เลขเจ็ด เลขเก้า มาด้วยกันทั้งหมด เก้า ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขหนึ่ง มาด้วยกันทั้งหมด แปด ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขแปด มาด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสาม มาด้วยกันทั้งหมด ห้า ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขศูนย์ มาด้วยกันทั้งหมด หก ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขห้า มาด้วยกันทั้งหมด สี่ ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสอง มาด้วยกันทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกันในส่วนของหลักหน่วย ต่อมานะคะ หลักสิบ เลขหก มาด้วยกันทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสี่ มาด้วยกันทั้งหมด สิบ ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสอง เลขแปด มาด้วยกันทั้งหมด แปด ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสาม มาด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขห้า มาด้วยกันทั้งหมด หก ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขเก้า มาด้วยกันทั้งหมด ห้า ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขเจ็ด มาด้วยกันทั้งหมด สี่ ครั้งด้วยกันในส่วนของหลักสิบ ต่อมาค่ะ หลักหน่วย เลขเจ็ด มาด้วยกันทั้งหมด สิบสาม ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสาม เลขสี่ มาด้วยกันทั้งหมด เก้า ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขศูนย์ เลขสอง มาด้วยกันทั้งหมด แปด ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขห้า มาด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขหก มาด้วยกันทั้งหมด หก ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขหนึ่ง มาด้วยกันทั้งหมด ห้า ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขแปด เลขเก้า มาด้วยกันทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกันในส่วนของหลักหน่วย ต่อมาค่ะ รางวัลเลขท้ายสองตัวหรือเลขล่างนะคะ ออกทั้งหมด สาม ครั้ง ได้แก่เลข ห้าแปด แปดห้า แล้วก็ เก้าเจ็ด นะคะ ต่อมาค่ะ ออกทั้งหมด สอง ครั้งก็จะมี ศูนย์ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ สอง หก ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า เก้า หก สาม เจ็ด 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 เก้า แปด หนึ่ง แปด หก เก้า สอง แล้วก็ เก้า ห้า นะคะ ต่อมาค่ะ ออกทั้งหมด หนึ่ง ครั้งนะคะ ภายใน ยี่สิบ ปีในส่วนของ สอง ตัวล่างนะคะ ก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลและแนวทางกันได้เนาะ ต่อมาค่ะ เมื่อเรานำมาแยกตามหลักนะคะ หลักสิบ เลข ห้า มาด้วยกันทั้งหมด สิบสอง ครั้ง รองลงมาค่ะ เลข เก้า มาด้วยกันทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้ง รองลงมาค่ะ เลข สอง มาด้วยกันทั้งหมด เก้า ครั้ง รองลงมาค่ะ เลข แปด มาด้วยกันทั้งหมด แปด ครั้ง รองลงมาค่ะ เลข ศูนย์ เลข หก เลข เจ็ด มาด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ครั้ง รองลงมาค่ะ เลข หนึ่ง มาด้วยกันทั้งหมด ห้า ครั้ง รองลงมาค่ะ เลข สี่ มาด้วยกันทั้งหมด สาม ครั้ง รองลงมาค่ะ เลข สาม มาด้วยกันทั้งหมด สอง ครั้งด้วยกันในส่วนของหลักสิบ ต่อมาค่ะ หลักหน่วย เลข ห้า มาด้วยกันทั้งหมด สิบ ครั้ง รองลงมาค่ะ เลข เจ็ด เลข เก้า มาด้วยกันทั้งหมด เก้า ครั้ง รองลงมาค่ะ เลข แปด มาด้วยกันทั้งหมด แปด ครั้ง รองลงมาค่ะ เลข สอง เลข สาม มาด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ครั้ง รองลงมาค่ะ เลข หนึ่ง เลข หก มาด้วยกันทั้งหมด หก ครั้ง รองลงมาค่ะ เลข ศูนย์ มาด้วยกันทั้งหมด ห้า ครั้ง รองลงมาค่ะ เลข สี่ มาด้วยกันทั้งหมด สี่ ครั้งด้วยกันในส่วนของหลักหน่วย ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแนวทางสถิติหวยที่ออกวันจันทร์นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ สุดท้ายนี้ค่ะ แอดก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆมีโชคมีลาภถูกหวยรางวัลใหญ่รางวัลโตกันทุกๆงวดเลยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ